สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ Sao La จะมาแชร์ขั้นตอนวิธีการในการไลฟ์สดผ่านแอป Prism Live โดยการที่เราจะเปิดเพลงนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ดาวน์โหลด Prism Live แอปเข้ามาก่อนเนาะ ตัวสีดำสามเหลี่ยมสีดำนะ กดเข้าไปเลยจ้า ปึ้ง แอปพลิเคชันกำลังโหลดนิดนึงนะกำลังโหลดนิดนึงค่ะใจเย็นๆนะคะ แอปช้านิดนึงอ่ะมาแล้วมาแล้วกำลังมาแล้ว ดึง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 อ่าแอปพลิเคชันมาแล้วจ้า Prism Live มาแล้วนะคะ พอโหลดมาหน้านี้อย่าเพิ่งตกใจนะ อย่าเพิ่งปิดหนีไปนะ เห็นหน้า Sao La แล้วอย่าเพิ่งปิดหนีไปนะ เดี๋ยว Sao La ขอแก้ไขก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่าพอเราเปิดแอป Prism Live มาแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนซ้ายทีนึงค่ะ เพื่อนจ๋าเห็นไหมคำว่า Media Media ตรงนี้เราคลิกเข้าไปเลย เราจะใส่เป็นรูป หรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้นะคะกำลังโหลดกำลังโหลดดึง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 อ่ามาแล้วนะ Sao La จะใส่รูปไปเลย เลือกรูปเลยค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า add ด้านบน ขวามือด้านบนสีเหลืองนะคะ สังเกตไหมพอเราเลือกมาแล้วเนี่ยมันจะก็จะขึ้นรูปที่เราเลือกนะ ขั้นตอนต่อไปเราได้รูปแล้ว เราก็จะมาเลือกเสียงเพลงนะเพื่อนๆจ๋าคลิกปุ่มที่สองคำว่า Music คลิกเข้าไปเลยจ้ะปึ้ง อ่ามันจะมาโชว์ Music หน้านี้เนาะ มันจะมี Library ก็คือตัวที่เพลงที่อยู่ในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น on device on device เนี่ยจะเป็นเพลงที่เราโหลดในเครื่องนะคะ เดี๋ยว Sao La จะพาลองเลือก library เนาะ Sao La จะเลือกเพลงที่สองนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มขวามือด้านบน add คลิกเข้าไปเลยค่ะ add ด้านบนนะคะอ่าเพลงกำลังโหลดมาอ่าเห็นเพื่อนเห็นไหมคะ ตอนนี้มีสองมีมีเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็จะมีภาพเนาะ My Studio เราตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ โดยเลือกที่ Edit คลิก Edit เข้าไป แล้วก็เลือกเอ่อไฟล์ที่เราไม่ใช้แล้วกด delete เข้าไปเลยนะคะเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาไลฟ์กัน เปิดเพลงก่อนก็ได้ เปิดเพลงก่อนก็ได้อ่ะคลิกตัวเพลงเสร็จแล้วนะคะ คลิกตัวเพลงเสร็จแล้วเห็นไหมขวามือด้านล่างปุ่มสีเหลืองสามปุ่มนะคะโทษทีขวามือด้านล่างปุ่มสีเหลืองนะคะ คลิกมาทีนึงแล้วก็คลิกซ้ายมือสีเหลือง เพลงมันก็จะเล่นนะคะ อันนี้คือเพลงกำลังเล่นอยู่เนาะ เสียงเพลงเราสามารถปรับลดให้มันเบาหรือว่าปรับเพิ่มให้มันดังได้นะคะ ปุ่มตรงกลางก็คือสามารถให้มันเล่นซ้ำได้ ถ้าขึ้นสีเหลืองก็คือมัน active ใช้งานนะคะ ตอนนี้เพลงเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็เลื่อนซ้ายอีกทีนึงมาที่ My Studio ของเรานะคะ แล้วก็คลิกเลือกรูปภาพนะคะ อ่าเราจะทำรูปภาพให้มันเต็มจอนะโอเค เราสามารถเลื่อนรูปภาพขึ้นลงได้นะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะเปิดเพลงก่อน หรือว่าจะเลือกรูปภาพก่อนได้ได้ค่ะ ไม่ไม่ไม่ติดปัญหาอะไรเนาะสามารถทำได้ทั้งสองแบบ ซ้ายมือด้านบนเราสามารถปิดเปิดไมค์หรือว่าปิดเปิดกล้องได้นะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราเลือกเพลงแล้วนะคะ สังเกตว่าปุ่มเพลงด้านล่างเรามันหมุนๆนี่คือเพลงกำลังเล่นอยู่นะคะ แล้วเราก็ไปเลือก ready เลยเนาะเพื่อที่จะ go live เลย พอเรากด ready ปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราใส่ชื่อที่เราจะไลฟ์นะคะสเราจะใส่เป็น ใส่เป็นสอนใส่เพลงนะคะ เป็นสอนใส่เพลงแล้วกันพอเราใส่ชื่อไปแล้วเราก็คลิกขวามือด้านบนขวามือด้านบนสีเหลืองนะคะอ่ะ title มันก็จะขึ้นมาแล้วว่าสอนใส่เพลงนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม go live เพื่อนๆเคยคลิกเลยค่ะ go live คลิกหนึ่งทีมันก็จะมีภาษาอังกฤษแจ้งว่ากำลังเตรียมนะคะกำลังเตรียมที่จะ go live ให้เรารอมันเป็นสีเหลืองปุ๊บเราก็สามารถคลิก go live ได้เลยนะคะ คลิปนี้ Sao La มาสั้นๆเนาะเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยว Sao La จะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์จ้า คลิปนี้ไปแล้วสู้ๆไปด้วยกันขอบคุณและสวัสดีค่ะ Go live มาแล้ว go live มาแล้วสามารถคลิกสีเหลืองได้เลยนะ